ที่วัดประชารัฐนะครับ ครับรอบนี้นะครับเป็นสินค้าราคาถูก ก็ช่วงนี้นะครับขอความร่วมมือทางนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ ว่าเนาะตอนนี้นะครับเรามีนะครับผู้ป่วยนะครับ ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอหนึ่งท่าน
อันนี้ที่ลอยกระทงสวยๆ นี่ มีที่ลอยกระทงด้วย เนี่ยบรรยากาศของวัดเห็นไหม อาหารปลาก็มี นะพี่ก็ให้ปลาเห็นไหม อาหารปลา อาหารปลาไหนไปดูสิไปดูสิ ไหนไหนไหน ทำอะไรลูก อาหารปลาไหนปลาอะไรเอ่ย
ปลาดุก
ปลาดุกเหรอนู่นน่ะปลาเต็มเลย
อุ้ยตัวใหญ่
หนูมาไหนเนี่ยลูก
ม.3ค่ะ
มาสามเหรออ่ะน้องทิพย์มาทำอะไรซ้อมแน่เลยซ้อมวาดรูปใช่ไหม
เอาซ้อมรูปทำไมอ่ะ
ไปไหน วาดรูปจะไปแข่งเนาะ
อ๋อไปแข่ง
พี่ทำอะไรเอ่ย นะพี่ให้อาหารปลาอีกแล้วนี่
พี่ดูแดนเขาเก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะ ใช่เขาแบบ
เต้นแล้ว ไหนปลาลูก
อย่าก้มไปอย่างนั้นสิมี่ ป้าจับหนูน่ะเดี๋ยวถ้าหนู